ยังอยู่ที่เรื่องของการสกัดจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมคะแค่ในเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวค่ะมีรายงานว่าทางจังหวัดตากโดยการสนธิกำลังของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายได้ถึง4คดีสำคัญและพอมาถอดรูปแบบวิธีการดำเนินการของขบวนการลักลอบนำพาแรงงานเหล่านี้พบความน่าสนใจว่าพวกเขามีวิธีการก่อเหตุที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
คืนวันที่ 12 พฤศจิกายน ตำรวจภูธรพะวอ ประจำด่านตรวจเพื่อความมั่นคงบ้านห้วยยะอุ บนถนนสายแม่สอดตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สกัดจับกุมรถยนต์กระบะขนพืชผลทางการเกษตร หรือรถคอก ที่คนขับอ้างว่าขนดอกดาวเรืองมาเต็มคันรถ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดผ้าใบที่ปิดคลุมกระบะหลังรถ และถุงบรรจุดอกดาวเรืองออก ก็พบช่องรับซ่อนอยู่ท้ายกระบะภายในมีแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาซ่อนตัวอยู่ถึง 29 คน จากนั้นในวันที่ 21 และ 22 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจห้วยยะอุ ก็สามารถสกัดจับกุมรถคอกขนพืชผลทางการเกษตร ซ่อนแรงงานเถื่อนไว้ในห้องรับท้ายกระบะอีก 2 ราย รวบแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาได้อีก 28 คน ก่อนที่ในคืนวันที่ 23 พฤศจิกายน ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวรประจำด่านตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน อำเภอแม่สอด จะสกัดจับรถกระบะคอก ขนตะกร้าบรรจุพืชผลทางการเกษตร ที่ทำห้องลับไว้ท้ายกระบะถึง 2 ชั้น มีแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาทั้งชายหญิง นอนยัดเยียดหลบซ่อนตัวอยู่ด้วยกันถึง 26 คน ซึ่งจากลักษณะการซุกซ่อนแรงงานเถื่อนของขบวนการขนแรงงานเถื่อนทั้ง 4 ราย เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าเป็นขบวนการเดียวกัน
พื้นที่ข้ามมาจากฝั่งโน้น แล้วก็พื้นที่พักรอเขาอยู่2จุดครับ ก็คือในส่วนของพื้นที่อำเภอพบพระ แล้วก็บางส่วนในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดครับ
ที่เราจับกุมมาหลายเคสนี่เป็นกลุ่มเดียวกัน
ในกลุ่มของขบวนการเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันครับ
นี่คือสภาพของห้องลับท้ายรถกระบะคอก ที่ใช้ลักลอบขนแรงงานเถื่อน จะทำขึ้นจากโครงเหล็กอย่างดี บุด้วยแผ่นไม้อัดหนา เป็นลักษณะคล้ายกล่องไม้สี่เหลี่ยม ก่อนจะถูกปิดทับด้วยบรรจุภัณฑ์พืชผลทางการเกษตร เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ด่านตรวจ
ที่เราตรวจยึดได้นะครับ เมื่อวันที่ 24 นะครับ ที่คันนี้จะเห็นว่าเป็นรถปิกอัพนะครับ ถ้าดูภายนอกก็เหมือนรถปิกอัพบรรทุกพืชผลทางการเกษตรธรรมดานะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาดัดแปลงเป็นโครงสร้างเหล็กครับ มี2ชั้นครับ สามารถอยู่ได้ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนครับ เป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็ ด้านผนังนะครับ บุด้วยไม้อัด10 มิลครับ ซึ่งจากการที่เจ้าหน้าที่เรา ในการตรวจสอบก็จะ พบกับ แผ่นไม้อัดเนี่ยครับแล้วก็เราก็เลย ขอยกสินค้าทางการเกษตรลงครับแล้วก็ ตรวจพบแรงงานต่างด้าวทั้งหมด 26 คนครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
นอกจากนี้ทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูยังได้สืบสวนขยายผลพบข้อมูลว่าแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมส่วนใหญ่ในปัจจุบัน เป็นแรงงานที่เดินทางเข้ามาในเขตไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยใช้ Border Pass หรือหนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราว ไม่ใช่แรงงานที่ลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาตามช่องทางป่าเขาเหมือนในอดีต
ในส่วนของ แรงงานต่างด้าวณเวลาปัจจุบันนะครับที่เราตรวจสอบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักลอบเดินตามช่องทางธรรมชาติแล้วก็ข้ามตามภูเขาบ้างแต่ปัจจุบันอย่างเคสล่าสุดเนี่ยที่วันที่ 24 ที่เราจับได้ 26 คนเนี่ยครับเขาข้ามมาทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 หมดเลยข้ามมาโดยใช้ border pass นะครับเพราะนั้นคนเหล่านี้ก็มาพักคอยซึ่งสามารถเขาอยู่ในพื้นที่เราได้ 7 วันอยู่แล้วพักคอยแล้วก็รอเวลาให้กลุ่มขบวนการได้นำพาลักลอบเข้าไป
ทั้งนี้ทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร ยังคงผนึกกำลังกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงทุกหน่วย วางกำลังสกัดกั้นการลักลอบขนแรงงานเถื่อนออกจากพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง เพราะขบวนการขนแรงงานเถื่อนได้มีพัฒนาการวิธีการซุกซ่อนแรงงานเถื่อนมากับยานพาหนะอย่างแยบยลมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการได้รับการสนับสนุนเครื่องมือตรวจสอบที่ทันสมัยอย่างเครื่องเอ็กซเรย์สแกนยานพาหนะจึงมีความจำเป็นไม่น้อยสำหรับด่านตรวจความมั่นคงในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตาก ทีมข่าวภูมิภาคททบ 5 จังหวัดเชียงใหม่รายงาน